ตาแนววันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะ พวกหนูรวมตัวกันจะไปบางแสนค่ะ ไปงานครบรอบ สี่สิบห้า ปี
ไปเลย
Do you mind if I call you on FaceTime? On the West Coast, so it's late night. I'ma make time if you make time. I'ma make time if you make time. I just wanna see the top with you. I just wanna be in the drop with you.
ถ่ายอะไร นี่ครับทุกคน โคตร หล่อ
I just wanna spend some nights with you. I got things to do. Talking me plus you. I got things to do. Talking me plus you. I got things to do. Talking me plus you. Only if you say so.
ตอนนี้ก็กำลังไปซื้อบัตรกันนะครับทุกคน
ฉันได้มาแล้ว ใช่ไหม นี่นะคะทุกคนถ้าเราเอาบัตรนักเรียนมาใช่ไหม มันจะเหลือสี่สิบบาทเพราะฉะนั้นก็มาได้นะ เราต้องรีบไปแล้วนะ เพราะว่ามันปิดสี่โมงครึ่ง
Only if you say so. Only if you say, only if you say, only if you say so.
เราก็อยู่ในอควาเรียมนะครับ นี่ครับปลา อันนี้ปลาอะไร ปลาการ์ตูน
เครื่องกูร้อนอยู่
น้อง อันนี้ชื่อว่า น้อง น้องส้มดำ ไม่ น้องส้มดำ
นี่เราเจอเพื่อนด้วยนะ
เพื่อน
เจอเพื่อนด้วย เราเจอหมูแดงด้วย
ดีค่ะทุกคน แอบหน้าแดงนะ เขินหรือเปล่า
อะไรวะ
เราเจอปลาแก้มอ้วนนะทุกคน แก้มอ้วน
นี่ดูดูดูตัวตัวน้องใหญ่มากอ่ะดู
นี่นี่ ดูดูหางหาง อันนี้หาง อันนี้หาง อันนั้นหัว
หัวอยู่ค่ะ
นู่นน่ะ
ตัวใหญ่มากอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
อุ้ยแรง
ตัวนี้ตัวนี้ทำอะไรไม่รู้ ดูดิทำปากพังงาบพังงาบ
อันนี้ อันนี้อินดี้
และนี่คือแมงกะพรุนหัวกระสุนที่เรากินกันอยู่นะคะทุกคน
เรากินตัวนี้เหรอ
ไม่ไม่ใช่
เอ้า
ทุกคนตัวนี้เหมือนคอนแทคเลนส์เลยอ่ะดูดิ
จริงคนเรียนตกน้ำ
ไอตัวนี้ไอตัวนี้มันรีบไปไหนไม่รู้อ่ะดูดู
เอาไปไหนไปไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
รีบกลับบ้านรีบกลับบ้าน
ดูมันดีดูมันดีโอ้โหฟูฟับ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 
โอ้โหว่ายว่ายน้ำเก่งมากว่ายน้ำเก่งมาก
เฮ้ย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  ใครที่หนึ่งใครที่หนึ่งเอ้า ยังไงยังไงไปแล้ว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 โอ๊ย
เที่ยงเที่ยงเหรอ
นี่ รีบไปไหนอ่ะงง
จริงไม่ไปไหนอ่ะ
นี่ทุกคนใครไม่เคยเห็นม้าน้ำดู นี่ม้าน้ำ
เนี่ยเกาะอยู่ตรงสายเนี่ยสาย
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
อะไรนะ
มึงมันทำอะไรอ่ะมันไม่ขยับเลยอ่ะ มันไม่ขยับแล้วขยับแล้ว
กำลังพักผ่อน
ทำไมแม่งเหมือนไอ้นั่นเลย
เฮ้ยเหี้ยหัวโผล่
โน่นโน่นอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว
สวัสดีครับผมอันนี้ก็เป็นครึ่งหนึ่งของ พิพิธภัณฑ์กันแล้วนะครับผม แบบเราเดินทางมาผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยอยู่ๆผมก็แบบเออเออฮัลโหลปื้มวันนี้วันศุกร์นะวันศุกร์ไปพิพิธภัณฑ์กันงานสั่งวันพุธ มา มาจริงวันศุกร์วันเดียวครับเตรียมเตรียมตัวไม่รู้เรื่องเลย
นี่ครับ คน คนที่ ชวนปุ๊บมาปั๊บ นี่ อะไรครับ
ต่อไปเป็นปลาที่หายากมากเป็นปลาสีเหลือง
มันคือ
ตัวใหญ่แผ่นแผ่นปลาสีเหลืองปลาสีเหลือง
ไหน มันต้องหาไม่ได้ลำบากมาก
ปลาสีเหลืองไอ้เหี้ยตัวโคตรใหญ่เลย
คนเห็นปลาสีเหลืองไหมครับ อันอันนี้คือหายากมากเลยครับทุกคน อยู่นะที่พิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำบางแสนนะครับปลาสีเหลืองข้างหลัง
ทำไม
อะไร
เขาเป็นแฟนกันละ
ไหน อืม กูว่าจะเจอเพื่อน ไม่อยากดูอ่ะ เฮ้ยมนุษย์ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเฮ้ยหรือว่ามันเป็นผู้หญิงวะมาอยากดูคนหล่อ เฮ้ยเฮ้ยมาแอบทรงแอบส่องไอ้
เขาอาจจะดูใจกันอยู่
ไหน
ยืนซ้อนหลังกันหมายความว่าไง
หมายความว่าเขาเป็นเพื่อน เขาเป็นเพื่อนที่ยืนซ้อนหลังกัน
พรุ่งนี้อาจจะพูดก็ได้ใครจะไปรู้
Plus you, I got things to do. Talking me plus you. Only if you say so.
เผื่อทุกคนยังไม่รู้นะครับว่าใต้ทะเลเนี่ยมีมีแบบมนุษย์อาศัยอยู่นะครับทางด้านนั้นก็จะเป็น มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในทะเลนะครับผม ซูมดูครับ
ใช่ไหมคะคน
Only if you say so. Only if you say, only if you say, only if you say so.
นี่เป็นอุโมงค์นะครับเป็นแบบอควาเรียมทั่วไปแต่ว่ามีเหตุสุดวิสัยก็คือบันไดเลื่อนครับ
No.
อันนี้เป็นบันได
ตอนนี้เราอยู่ที่อุโมงค์นั่นเอง ตอนนี้นะ กำลังที่จะรอ อะไรครับเพื่อน
น้ำตาลตก
น้ำตาลตก ไอตาลน้ำตาลตก
น้ำตาลน้ำตาลตก
ใช่ถ้ากูถลายลงไปนี่จะมีใครจับกูไหม
ไม่หรอก ไม่มี
ตายแล้ว
อู้ เนี่ยตัวใหญ่กว่าหมา ตอนนี้ทุกคนกำลังเพลิดเพลินกับการดูปลาในอุโมงค์นะครับ มากี่รอบแล้วครับเนี่ย
สองสามรอบแล้วครับ
นี่คนถ่ายบรรยากาศนะ ไม่มีใครรอ
สองสามรอบแล้วครับ
ไม่มีใครแบบลงเลย โอ้
อันนี้มันถ่ายมุมเสยแบบคนแก่ถ่ายรูปทำโปรไฟล์
เอาปะลอง
ยังไงมุมเสย มุมมุม
เราจะอยู่ละมาน หนึ่งครั้งมีภาพเธอตอนนี้เราก็จะอยู่โซนสุดท้ายนะครับทุกคน เราออกมาจากข้างนู้นแล้วเออออกมาข้างในแล้ว แล้วลองขึ้นไปดูดูอะไรอ่ะข้างบนมีอะไร
ไม่รู้เพิ่งมากูจะรู้ไหม
เป็นอะไรวะ เป็นเหมือน วัฏจักร นี่ครับก็เริ่มแต่บรรพบุรุษเซลล์เดียวครับก็แยกขึ้นไป เป็นหนอนอะไรอย่างนี้ ถูกปะ ก็แยกไปเป็นนี่ อาร์โทรพอดอะไรปู ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ๋อข้างบนก็ ความรู้ทั่วไปครับเราก็ไม่ต้องสนใจนะ ความรู้เรามาดูนี่ดีกว่า เนี่ยก็เป็น ของสาหร่ายโบราณ ไม่มีอะไรมาก นี่อันนี้ก็จะสวย เพราะมันเป็นปะการัง สีส้ม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ต่างๆครับ ที่ถูกแบบเขาเรียกว่าอะไรถูกจำลองขึ้นมาครับ เป็นการปั้นโมเดลครับอันนี้ก็เป็นพวกฉลามครับผม
ว้าวสลับเลยครับผม
อันนี้เป็นพยูนนะครับ
พยูน ไม่ได้ฆ่า
ฮะเฮ้ยมันของจริงปะเนี่ย
พยูน เหมือนมากเลยอะ
ว่าของจริงวะ
จริงเหรอ
เออ เฮ้ย
อุ้ย
เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเห็นภายในของเต่าครับ อันนี้เป็นภายในของเต่าครับ จะเห็นได้ว่ากระดองเนี่ยมันเป็นกระดูกของเต่าเลยนะครับผม
ว้าวทุกคนดูดิ
ก็ขอยศกล้องไปฝั่งทับทิมนะครับผม
และนี่คือปลาที่พระเจ้านั้นไม่ได้ตั้งใจจะสร้างมันเว้ย
ทำไมอ่ะปลาแสง สวยมากนะครับทุกคน
ปลาปลาที่พระเจ้าไม่ได้ตั้งใจสร้าง กูดูดูคลิปมันดิ อันแค่อันแค่มือกูอะ
ตัวเบลเลอร์
ลอยตัวได้มันกระบุญแล้ว มันกินแพลงก์ตอนนะ นี่
แพลงก์ตอนคืออะไร
แพลงก์ตอนแพลงก์ตอนเป็น เป็นอะไรอะแพลงก์ตอน
แล้วถ้าเป็น
กูรู้แค่ว่ามันกินแพลงก์ตอน
ถ้าเป็นขาแพงอะไรเงี้ย โจรสลัดสมัยก่อนนะครับ
อันนี้ก็คือเหตุผลที่ว่าช้าๆได้พาเล่มงามครับ การทำทุกอย่างช้าๆมีผลดีเสมอนะครับผม
สมัยก่อนนะครับเขา
นี่ครับ
เอา
เต่ากระ อันนี้คือพิมพ์ไม่จบนะ
เงิน
เต่ากะ กะอะไรอ่ะ อันนี้ใช้ไม่ได้ครับ
งงวะงง
พิมพ์พิมพ์ไม่จบนะ
งงเนาะพิมพ์ไม่จบอ่ะ
เออพิมพ์ไม่จบอ่ะ เต่ากะกะกะอะไรอ่ะ
พิมพ์ไม่เคลียร์
เออพิมพ์อันนี้ไม่เคลียร์ครับ
ไม่เคลียร์เลย
ที่หลังช้าๆครับค่อยๆพิมพ์
โอ้ จบไปแล้วกับการที่มาเที่ยวที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกคนได้อะไรบ้างเริ่มจากตาล
ก็ที่นี่เป็นสถานที่ยอดนิยมนะคะ เป็นอควาเรียมที่อยู่ใกล้โรงเรียนศรีราชามาก มีปลาเยอะมากเลยค่ะ ปลาแบบแปลกๆเยอะมากเลยใช่ไหมกัน
ใช่ มีปลา
<laughs> นี่คือนี่คือหนึ่งในสิ่งแปลกหรือเปล่าคะ
เออ
ใช่ครับเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ไทยแลนด์
ใช
ห่างจากศรีราชาอยู่ประมาณขับรถมาประมาณสิบนาทีก็ถึงแล้ว
่
ใครสนใจก็เรียนเชิญค่าเข้านักเรียน
สี่สิบ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ผู้ใหญ่แปด
ผู้ใหญ่แปดสิบ
แปดสิบบาท
คนแก่ร้อย
คนแก่ร้อยหนึ่ง
<laughs> คนแก่ร้อยหนึ่ง
แล้วที่ลงมาแล้วที่เรามาเนี่ยมันมีเป็นกิจกรรมของมหาลัยด้วย มันจะมีเป็นบูธขายของ มีอะไรอีก
มีอะไร
มีบูธขายของแล้วมีอะไรอีก
มีฟอสซิล
นิทรรศการ
มีปลา
นิทรรศการขยะ
มีปลาอย่างเดียว มีปลาแล้วก็มีปลา
You say so.
ใช่
Yeah. Only if you say so. Only if you say, only if you say, only if you say so. Stop playing with me, girl, stop playing with me. Know you wanna stay with me, so just
อากาศมันร้อน
ครับตอนนี้เรา ก็มาถึงนี่อควาเรียม
stay with me. We could be on the run, we could be on the go, we could be in Barcelona, we could be in Mykonos. I got things to do.